ตอนพระเกี้ยว
เห็นนิสิตแล้วอยากเรียนหนังสือบ้างจัง
ถึงไม่มีโอกาสเรียนในโรงเรียนเราก็สามารถหาความรู้จากที่อื่นๆได้นะเช่นอ่านหนังสือดูสารคดีหรือพูดคุยกับคนที่มีความรู้ไง
อย่างคุยกับศรีสวัสดิ์ใช่ไหม
กับคนอื่นๆก็ด้วยจ้ะไม่มีใครรู้อะไรซะหมดทุกเรื่องหรอก
แย่จัง ฉันกำลังอยากรู้เรื่องเข็มกลัดที่ติดอยู่บนเสื้อนิสิตหญิงน่ะ
เรื่องนี้รู้จ้ะพระเกี้ยวเป็นศิราภรณ์หรือเครื่องประดับพระเมาลีของพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์ไทยเมื่อยังทรงพระเยาว์มีลักษณะที่เรียกว่าพระเกี้ยวยอดพระเกี้ยวมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจุลมงกุฎเจ้านายที่ทรงพระเยาว์จะทรงประดับพระเกี้ยวที่พระเมาลีในพระราชพิธีโสกันซึ่งต่อมารัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้ากำหนดให้พระเกี้ยวเป็นพระราชสัญลักษณ์ประจำรัชกาลของพระองค์นะสิ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสถาปนาในสมัยรัชกาลที่หกไม่ใช่หรอ ทำไมถึงใช้ชื่อจุฬาลงกรณ์แล้วก็ใช้ตราพระเกี้ยวล่ะ
ก็พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระเกี้ยวเป็นเครื่องหมายหน้าหมวกของนักเรียนโรงเรียนสำหรับฝึกหัดวิชาข้าราชการฝ่ายพลเรือนจากนั้นในสมัยรัชกาลที่หกได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญตราพระเกี้ยวเป็นเครื่องหมายประจำมหาวิทยาลัยตราบจนถึงปัจจุบัน
มาถึงที่นี่แล้ว ฉันรู้สึกเลยนะ
รู้สึกอยากเรียนหนังสือกับเขาด้วยเหรอ
รู้สึกหิว ก็แถวเนี้ยของกินอร่อยอร่อยเยอะนะ <laughs> ไปกันเถอะ
เฮ้ยเมียว แล้วพบกันใหม่นะคะ
แล้วพบกันใหม่นะครับ